สวัสดีสวีดัตโยผม RatchaiTh นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันใน Minecraft ซีรีส์ที่ผมจะสร้างขึ้นใหม่นั่นก็คือซีรีส์ ฮาร์ดคอร์ นะฮะทุกคน โอเคก็นะครับผมมาเปิดซีรีส์ใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนก็นั่นแหละ โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะที่มาดูคลิปนี้นะฮะทุกคนเราจะมาเริ่มต้นแรกด้วย อี พี ที่ศูนย์นะฮะก็เป็นอะไรที่ดีนะสำหรับการเริ่มต้นด้วย อี พี ศูนย์ โอเค อันนี้เป็น map เก่าที่ผมเล่นนะครับประมาณ เก้าสิบเจ็ด เมกนะนี่ก็เป็น map ต่างๆนะครับที่ผมเล่น โอเค เราจะมาสร้าง map ใหม่นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เปิดเน็ตไว้ด้วย อ่า สร้าง map ใหม่กัน <coughs> ไอเนี่ยมันตอนนี้มันอัปเดตแล้วเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบ หนึ่งจุดยี่สิบสอง นะฮะทุกคนเนี่ยดูได้จากเนี่ยข้างหลังเนี่ยดูคนดูก็ลืมเหมือนกันนี่นะมันเป็นอัปเดตใหม่นะครับ มันเป็น biome อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันมีม็อบหนึ่งอ่ะที่มันฆ่าไม่ตายนะฮะ แต่มันเก่งมากเลยนะ ก็อยากจะหาไอ้ไอ้ biome นี้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าเราสร้าง map แล้วเราเจอเนี่ย โอ้โห โคตรฟลุกเลยนะ ฟลุกมากๆนะ เผลอๆผมอยู่ที่นั่นด้วยนะฮะ แต่มันก็น่ากลัวนะ โอเค มาสร้าง map กันเลยนะ ส่วนเดี๋ยวผมตั้งชื่อแป๊บ ชื่อว่า RatchaiTh นะ เป็นชื่อเท่ดี นี่ แล้วก็โหมด เอ่อ อันนี้เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรครับ นี่ครับ ตั้งค่านี่พอครับ นี่ เรากดอะไรไม่ได้แล้วนะ ทีนี้ก็แบบตายครั้งเดียวก็คือจบเลยนะ โอเค มีอะไรอีกไหมนะ โอเค อันนี้เป็นซีดนะครับ ก็ประมาณนี้ ไม่ไม่ยุ่งกับมันดีกว่า เป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากนะครับ อันนี้เอาไว้ลง mod นะ ขอลง mod สักนิดนึงนะฮะ เอาเป็น Becover Pack ก็คือลง mod ตัดต้นไม้ทีเดียว ขอลงหน่อยนะ เพราะว่าแบบลงให้ mod เดียวแหละ ประมาณนี้ น่าจะ mod เดียวนะ เออใช่ mod เดียว mod เดียว โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราจะมา create เลยแล้วกัน โอเค อะไรอะ Welcome to Hardcore Mode โอเค นี่เป็นคำแนะนำนะ Don't show me again โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ข้ามไปเลยแล้วกัน What เฮ้ย ผมมาเกิดใน <laughs> biome ที่บัดซบที่สุดในโลกตั้งที่เคยมีมา biome เนี้ยเนี่ยนะ โอ้โห ให้ตายเหอะพระเจ้า เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ โอเค มันมีทราย มันมีหิมะดูดมาเนี่ย น่าจะมีละมั้งเนี่ย เฮ้ย ค่อยๆคำไปแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ดีนะ เผื่อเราเอา biome นี้ไง คิดในแง่ดีว่า เราสมมุติว่าเราจะหา biome นี้นะครับ แล้วเราก็มาเจอนะ มันจะมีไอ้ทรายดูดไหมวะ สีมันจะแตกต่างกัน ผมก็รู้สึกแบบระแวงเหมือนกันนะ มีเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เหมือนเจอที่ว่างทุกคน ตรงนู้น นี่นี่เจอที่ว่างแล้ว เจอผืนดินละ เฮ้ย หมี หมีแข็ง เริ่มต้นมาเราต้องตัดไม้นะครับ แต่ว่าผม เฮ้ย เจอแล้วต้นไม้ เฮ้ย นี่มันถ้ำ ใช่ไหม เฮ้ย ตก เป็นแค่หลุมไม่เฉย โอเคต้นไม้อยู่แค่ตรงหน้าแหละเดี๋ยวผมจะค่อยดูพื้นไปด้วยนะเพราะว่ามันมีพื้นในนั่นอยู่ พื้นดูดโอ้ดูรอบๆดิ minecraft hardcore อี พี ที่แล้วผมก็เกิดใน biome นี้นะโอ้โหเออ ชีวิตเป็นอะไรกับหิมะนักหนาเนี่ย แต่ว่าไอ้ที่ผมลง mod ตัดไม้นี่ลง mod ตัดไม้โดยการใช้มือตัดเนี่ยมันไม่ได้นะต้องใช้มือตัดมือตัดแล้วมือตัดถึงจะย่อมันก็ตัดไม่ทีเดียว โอเคครับไม้มาปึ๊บปึ๊บ เราจะขุดไม้เฮ้ยไม่ใช่ดิตัดไม้นะ เราจะตัดไม้ ไม่น่าพอเลยอันนึงเราจะตัดเยอะอยู่ นะเพราะว่าเผื่อเราเดินทางไปแล้วมันไม่มีไม้นะครับเราจะคราฟเป็นขวานเลยแล้วกัน ขวานแล้วก็ pickaxe ไม้นะครับมันต้องใช้เอาไว้ขุดหิน โอเคเรียบร้อย mod ตัดไม้นี่มันดีจริงๆสะดวกสบาย เงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยพูดอะไรมากนะไม่รู้จะพูดอะไรดีโอ้มีต้นเฮ้ยเจอหมู่บ้าน เฮ้ยโชคดีจังผมเจอหมู่บ้านแล้ว เผลอๆเราปักหลักที่นี่ได้แล้วเนี่ยแต่มันไม่ค่อยมีต้นไม้ดิประเด็นดูที่บ้านแรกมีหีบไหม ไม่มี แต่เตียงเราปล้นได้ละอันนี้อันนี้เราขอปล้นหน่อยได้ไหม ขอโทษนะแต่ขอขอหน่อย โอเค furnace แบบไม่ต้องไม่ต้องขุดหินเฮ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ย เฮ้ยกระต่ายตาแดง มันไม่ตีผมใช่ไหมเนี่ย มันเคยมีเรื่องเล่าไงเฮ้ยเจอแล้ว โอ้ อาหารเพียบอันนี้ไปเผาได้อืมเรามีอาหารแล้วหกก้อนขอปาดแป้งบัวหน่อย ด้วยขวาน เฮ้ยอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ไม่เคยฆ่าวัวด้วยขวานไม้ สามทีสามทีตุยอะในนี้มีเต็มเลยครับทุกคน เราจะหาวิธีขึ้นเข้าไปข้างใน ก็ขุดนี้เลยแล้วกัน อนุญาตนะครับขออนุญาตเรามีบุฟเฟ่ต์แล้วเนื้อดีด้วยเนื้อวัวนะนี่ ได้มากี่เนื้อนะได้มาแปดเนื้อนะ อุ้ยอันนี้ก็สวยดีขอขโมยไปแล้วกัน ขโมยหมด เห็นสวยดีบ้านนี้มีอะไรบ้างปริศนา อุ้ย มีแผนที่ด้วย แผนที่แล้วก็อาหารเต็มเลยอันนี้เป็นโอเคโอเคเป็นแผนที่ที่เราที่มันยังไม่ได้เขียนนะครับ ประมาณนี้โอ้โห เก็บไว้แล้วกัน ขอขอมาเลยแล้วกันอะ เผื่อมีประโยชน์ อะไรไม่มีประโยชน์ค่อยทิ้งทีหลังเฮ้ยแต่บ้านนี้สวยนะอยากทำบ้านแบบนี้มากเลย <laughs> สวยดีเฮ้ยอันนี้เป็นนี่กระโจม ไม่มีอะไรมากตรงนี้ เฮ้ยบุฟเฟ่หมู แต่ว่าก่อนที่จะหมู ขอคราฟของแป๊บรู้สึกว่าเราต้องมีดาบแล้วแหละเดี๋ยวครับดาบมา แป๊บเดียวแป๊บเดียวขวานจะพังแล้ว ขวานไม้ขอเนื้อหน่อย เฮ้ยหมี หมี ปิดทัน นี่ furnace วะ <laughs> อะไรขโมยหมด furnace เพราะเราไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับเราจะเราจะไปที่อื่นเฮ้ยหมีไปได้ยังเนี่ยจะเอาถ่าน ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ค่อยมาถ่านก็ได้ สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆ สบายๆ บ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง นี่น่าจะเผาเหล็ก งั้นขอแล้วกัน <laughs> ขอ ขอแบบ ติงนังเลย เอาไปเผาเหล็ก ขอบคุณมาก บุฟเฟ่ บุฟเฟ่เนื้อ ขอหน่อย บุฟเฟ่เนื้อ thank you อุ้ย โอ้ย ขนมปังเยอะมาก สิบเจ็ดอัน โอ้โห รวยแล้ว บีทรูท เอาไปด้วย เผื่อหายาก แล้วก็ข้าวอ่ะ ปลูกคืนให้แหละ เอาแค่ผลผลิตพอ เว้ย เรียบร้อย นี่เป็นเหวลึกเหรอ ใช่ ที่นี่มันเหมือนจะดีนะ แต่ไม่ดีสำหรับผม โอเค สำรวจหมดแล้วละกัน เพราะว่าผมขี้เกียจเอาของใหม่ละ ไปจนภัยกันต่อ เอาของแค่นี้แหละ เอาของเยอะจะเสียมารยาท เอา เอ้ย แต่เดี๋ยว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องเสียมารยาทเป็นอย่างงามเลย ก็คือผมนะต้องเอาเตียงนั่นเองนะฮะ ไอ้นั่นมัน ไอ้ตรงนั้นอะไปเอาได้เว้ย แต่ว่ามันน่าจะเป็นเตียงของ farmer ไม่อยากให้ farmer ตายนะ ไปเอาของที่อื่นดีกว่า ขอดูหน่อยสิ มันคือจังไดเนาะ ขึ้นไปได้ไหมนะ อ๋อ ที่ปรุงยาครับ อืม ที่ปรุงยาเหรอ ขโมยมาด้วยแล้วกัน เอาหมด เอาหมดไม่สนใคร เพราะว่าชอบขโมยอยู่แล้ว ขโมยเกม ขโมยในเกมนะครับ ไม่ใช่ขโมยในชีวิตจริงนะ ขอบ้านหลังนี้แล้วกัน นี่มันก็มีผลิตภัณฑ์เยอะมากเลย บูไอเอาไปด้วยแล้วกัน เอาบูไอไปด้วย เฮ้ย เรามีเตียงแล้ว เอาชีวิตรอดได้แล้วครับทุกคน มีเตียงแล้วชีวิตดีมาก เฮ้ ผจญภัยกันเถอะ จะไปที่ไหนดีนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องไปขุดหินก่อน เราต้องไปเอาหินนะฮะ บริเวณหน้าผา แล้วเราก็จะออกเดินทางกัน หินสักเท่าไหร่ดี หินสัก ประมาณนี้ก่อน โอเค แล้วก็ครับ นี่อุปกรณ์หิน ขุดหินกันเถอะ เอาสักประมาณเท่าไหร่ดีก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่วงแรกเราต้องใช้นะ อุปกรณ์หิน เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากนะ ได้สักเท่าไหร่ สิบห้าอันก็ ก็พอละ ที่เหลือก็คือคราฟอุปกรณ์ อุปกรณ์หินครับ เอาไว้ครบเซตเลย แล้วก็ขวาน แล้วก็รองเท้าครับ เอาไว้กันตกไอ้นั่น ตกหิมะ นะที่ผมบอกไปตอนแรกอะ ที่มันจะมีหิมะแตกต่างกันออกไปนะ นั่นคือหิมะจัมป์สแกร์แหละ โอ้ยังไม่นอนอีกเหรอ นอนไม่ได้ อยากนอนแต่นอนไม่ได้ เพราะว่ามันนอนไม่ได้แหละ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน นอนได้แล้ว อุ้ย มีเอฟเฟกต์ด้วย เวลาหลับตา เหมือนโหลดเกมใหม่มาเลย แต่จริงๆแล้วโหลดมานานแล้วแค่อัปเดตเฉยๆ แม่น้ำใหญ่เลยทุกคนดูดิ สวยมาก อันนี้เป็นกรวดใช่ไหม เหมือนทรายทรายทรายเหลืองเลย เดินเป็นตามทางน่าจะเจอนะ น่าจะเจอแหละ กี้ก็ลืมตัดไม้มานะฮะ ทีนี้เราจะเอาอะไรเผาเฮ้ย เจอไม้ละ เจอไม้ไม่ต้องไปไกล เอาไปไหนไกลนะครับ อุ้ย มีไม้สองต้น แล้วก็มีอ้อยหนึ่งอัน ชีวิตดีขึ้นละ อุ้ย ตรงนู้นดูเหมือนจะเป็นดินนะ งั้นเดินไปสำรวจหน่อยละกัน แต่ก่อนที่จะไปสำรวจ ขอไผ่ซะหน่อย พอดีมันต้องใช้ เอ้า เฮ้ย ไม่ต้องตัดฟรี ตัดให้เลยอัตโนมัติ อหย่างวะ เฮ้ย มันตัดได้เฉยเลย แปลกๆแล้ว เราจะเหมือนเราจะเจอแผ่นดินแล้ว แผ่นดินใหญ่ เป็นไบโอมอะไรล่ะ ซันฟลาเวอร์เหรอ แล้วนั่นมันคืออะไรเนี่ย แปลกๆ เฮ้ย ไก่ หวัดดีไก่ เฮ้ย ดูดิ สวยมาก ใครมันมาสร้างไว้แล้วเนี่ย <laughs> แปลกตาจัดเลย ค่อยๆลงนะ เผื่อมีเหวข้างล่าง เราไม่รู้ โอ้ นี่แหละ สถานที่ที่ผมชอบจริงๆ แต่ดูก่อนนะ เราอย่าเพิ่งตั้งหลัก เผื่อมันเป็นแบบ เผื่อมันเป็นเกาะนะ เราต้องหาแผ่นดินใหญ่ในการสร้างเข้าไว้ เราจะได้สำรวจได้กว้างกว่างขึ้น อุ้ย นั่นมันฟักทองหรือเปล่า เก็บเอาไว้ เอาไว้ปลูก เจออะไรเก็บก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้เก็บแล้ว เราช่วงนี้ ช่วงตอนหลังๆ เราก็จะสร้างนะฮะ เน้นสร้างเน้นเอาชีวิตรอด เฮ้ยหมา ไบโอมไทก้า ไม่ใช่ ไบโอม ไบโอมหิมะ ชอบสุดแล้วอยู่ในไบโอม forest เพราะว่ามีอะไรสร้างสรรค์เยอะมาก มันเป็นไม้ในอุดมคติ โอ้ ไบโอมไทก้าเหรอ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ชอบไบโอมไทก้านะ ไม่ใช่มันไม่สวยนะ เพราะผมเบื่อนะ อะไรก็ไบโอมไทก้า และไบโอมไทก้ามันใหญ่กว่าปกติด้วยนะทุกคน สำรวจก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ เผื่อๆอาจจะเป็นเกาะเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางไกล ไม่เหมาะกับสำหรับในการอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องขับเรือแล่นไปนะ เอาชีวิตรอดตอนแรกมันจะติดๆขัดๆอย่างนี้แหละนะ แต่ไปเรื่อยๆก็จะสนุก ตอนนี้ก็ยังสนุกนะ เย้ โดยโดยรอบก็จะเป็นไบโอมไทก้านะ อืม ก็ประมาณนี้ ไบโอมไทก้า ไหนดูซิว่าอันนี้มันคืออะไรนะ ไม่ดูดีกว่า <laughs> ไม่อยากดูนะ เหมือนโดมเลยทุกคน โดมจมน้ำมาดูดิ เนี่ย เหมือนเกาะเลยตรงนู้น <laughs> เปลี่ยนใจแล้วเป็นเกาะ อะไรนะ ทำไมมันโล่งๆอย่าง แปลกๆ ไหนลองขึ้นบกสิ สำรวจซะหน่อยแล้วกัน ตรงนี้เป็นเกาะชัวร์แน่เลย เกาะเล็กๆ โอ้ ใช่แล้ว เกาะเล็กจริง ผมต้องการแผ่นดินใหญ่ ต้องการที่ที่ที่มีทรัพยากรเยอะ จะได้ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล และอีกอย่างที่ผมอยากจะหาก็คือ ทำไมมันดูแปลกๆ อืม ซากเรือไง ใช่ไหม ซากเรือเถอะ ซากเรือเถอะนะ ซากเรือ ใช่ ซากเรือ ไหนลงไปดูซิ แล้วเราจะตุยด้วยว่ะ ซากเรือจริงด้วย ขอดูของหน่อยนะ ไหนกล่อง กล่องสมบัติอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยว จะตุยแล้วจะตุย เฮ้ย อือหือ โหมด hardcore นะเว้ยพี่ ใจเย็น ขึ้นแล้วกันโอเค ไม่สำรวจละ มองไม่เห็นกล่องนะ อืม น่าเสียดาย biome taiga เฮ้ย เนตไอ้ Nether portal สร้างประตู น่าสนใจ สำรวจหน่อยแล้วกัน ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ biome taiga ขอร้องเถอะนะ ผมเบื่อ biome taiga เต็มทีแล้ว ไม่เอาอะ แผ่นดินจะใหญ่อะไรแค่ไหน แต่ถ้ามี biome taiga อยู่ผมไม่อยู่ เพราะผมขี้เกียจอยู่แล้ว นะฮะทุกคน โอ้ ของดีมากเลยครับ ประชดนะประชด ประชดมาก โอ้โห เออ ไฟแช็กก็น่าจะดีอยู่อะ อันนี้เราไม่ใช้แล้วกัน นี่ obsidian สองอันนะฮะ ประตูเกือบสมบูรณ์ไหมก็ ก็ ก็ไม่อะ ไม่เกือบสมบูรณ์เลย ประมาณนี้ ไม่มีของอะไรละ แค่มาเก็บ obsidian เดี๋ยวเราจะหา biome อื่นนอกจาก biome taiga นะ biome อื่นมีไหมเนาะ Minecraft ก็จะ เวอร์ชันมันก็ มันก็นั่นอยู่นะ น่าอะไรอะ ทุกคนเลยเห็นแล้วแท่งๆไหมนะ โอเคไม่เห็นละเมือมุมืดหมองไปหมดโอ้ทุกคนผมเจออะไรสักอย่าง แล้วก็มีซอมบี้น้ำด้วย ลองลงไปดูแล้วกัน ขอโทษนะ พอดีมาหาของเฉย ขอโทษ ขอโทษ เฮ้ย เดี๋ยวนึงขึ้นก่อน เฮ้ย เปลี่ยนใจละ เรานี่มันโลภจริงๆ จะเอาแต่ของอยู่นั่นแหละ ไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจดีกว่า ไปก็ได้วะ โอ้ ขี้งกจังพวกนี้ เนี่ยมาเฝ้าสถานที่แบบนี้ มันจะมีอะไรวะเนี่ย มีของสมบัติเนี่ย เฮ้อ อะไรอะไรก็ biome taiga โอ้ เบื่อจะตายอยู่แล้วเนี่ย biome taiga เนี่ย ผมเป็นยูทูบเบอร์คนเดียวในโลกงั้นที่เจอ biome taiga เนี่ยฮะ เออ โอเค ด่าสมใจแล้วไปดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่ เฮ้ยกี่รอบเนี่ย เฮ้ย นั่นมันฟักทองนี่หว่า กูจะดูทำไมเนี่ย ไปต่อดีกว่า เฮ้ย นี่แหละ biome อะไรก็ได้ ขอใช้ biome ไอ้ biome บาร์นี่ โอเค อยู่ที่นี่ก็ได้ นะ ที่นี่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ที่นี่ เก็บเรือได้ คนอื่นถอดสมอ ผมเก็บเรือครับ นี่ไง บ้านผมที่ผมจะอยู่เนี่ย บ้านเห็ด เออ มันก็ดีนะ เรามาใส่อยู่บ้านเห็ดกันเถอะ โอเค ความฝันของเด็กหลายๆคนคิดว่ามันน่าจะมีบ้านเด็กอยู่เดียว บ้านเหล็ก บ้าน บ้าน บ้านอะไรวะ บ้านเห็ด เออ ใช่ บ้านเหล็ก <laughs> บ้านที่ทำมาจากเหล็ก ไม่ใช่ เลยเราสร้างบันไดขึ้นไปข้างบน นะ สร้างบันไดลิงนะทุกคน เพราะมันง่ายดี มีความฝันหลายความฝันมากคืออยากอยู่บนฟ้านะ เอ๊ะ หนึ่งสอง อ้าวหกเฉย เฮ้ นี่แหละบ้านในฝันของผม แล้วก็อยากเก็บของมากเลย ขอครับ ครับ ครับหีบหน่อยเถอะ ต้องการเก็บของมากตอนนี้ please please จัดอุปกรณ์เก็บของก่อน จัดแบบ easy easy นี่ นี่ แล้วก็นี่ โอเค เรียบร้อย เตียงนอนครับ นอนอีกแล้ว ชอบเวลานอนอ่ะ มันหลับตาแบบ มันก็นอนคอกฟรีนะ ชอบดี เคลียร์นะครับ เคลียร์ เคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อย เฮ้ย ไม่นะ เราทุบไปแล้ว ทรัพยากรมันมีค่าของเรา เอาไม้อุดไว้แล้วกัน วางเท่ๆไว้ จริงๆก็ไม่ ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เลขต่อไปก็คือการที่เราจะต้องไปตัดไม้นะครับ ตัดไม้กันเถอะทุกคน เอาไม้ประเภท ไม้แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าข้อเสียของที่นี่มันมีซอมบี้เยอะมาก เพราะว่าป่ามันทึบนะฮะ ดูเหมือนจะได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่งเปล่า อุ้ยดูดิ แม่งเต็มเลยสองตัวนะทุกคนดูดิ ถือดาบเหล็กด้วย โอ้โห อันตรายมาก เป็นป่าที่อันตรายจริงๆ นี่เป็นป่าที่ดีไหมเนี่ย ไปอยู่ไบโอมไทก้าดีกว่าไหมเนี่ย เฮ้ย ไบโอมนี้มันอันตรายแปลกๆ แต่เราก็อยู่ไปก่อนนะฮะ เผื่อมีที่ดีกว่านี้ อยู่ไปก่อนนะฮะ คนดูดิ ฝันร้ายผมมากเลยอะ มันมาทำอะไรตรงนี้วะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ต้องมีชั้นเชิงซะหน่อย ชั้นเชิงไงก่อนวะเนี่ย แป๊บนะ แล้วผมจะฆ่ามันยังไงเนี่ย มันใส่หมวกด้วย โอเค ฆ่าไปมีชั้นเชิง เอ้ย ไม่เคยฆ่าแบบนี้มาก่อนเลยอะ เย่ อันตรายมากเลย โอ้โห โอ้ โอ้โห เอ้ย เอ้ย สเกเลตันอีกแล้ว โอ้ จะอยู่ดีไหมเนี่ย ไม่อยู่แล้ว เย่ ทิ้งไว้งี้แหละ เป็นประดิษฐานเอาไว้ ไม่ใช่ผมเรื่องมากนะ แต่ผมไม่อยู่อ่ะ ก็คือผมเล่นแบบจริงจังจริงๆไง ผมจะตุยไม่ได้เป็นอันขาด เราต้องรักษาชีวิตเอาไว้ ชีวิตคือเท่ากับคุณค่าชีวิต ไม่เกี่ยวหรอก ต้องห่างจากไบโอมบ้านนี้ให้ได้มากที่สุด ไปอยู่ในไบโอม birch forest ก็ได้อะ ว่ายน้ำไปเลยกัน มีเรือนะ แต่ไม่ ไม่ขับเรือนะ ขับน้ำไป <laughs> มุกจืดมาก อืม ไบโอม birch forest อยู่ที่ไหนก็มีแต่อุปสรรคไปหมด เราต้องปรับตัวอยู่ให้ได้ ดูเหมือนว่าผมจะโดนหลอกนะ ใช่ ผมโดนหลอกจริงด้วย สถานที่เราอยู่ไม่ได้เราจะไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะ ขับเรือแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเหงื่อแตกพักนะครับ เหนื่อย กินข้าวอีก ปึ๊บ ไป let's go อุ้ย นั่นมันถ้ำนี่ว่ะ เฮ้ย นั่นมันเหล็ก ถ้ำใหญ่ตัวด้วย ดูเหมือนตรงนี้จะเป็นหุบเขานะครับ อืม มืดทมิฬเลย น่ากลัวมาก ว่ายน้ำ ไม่ ไม่ใช่ ขับเรือไปเรื่อย เฮ้ย ดูดิ โคตรฟุกเลย น้ำตก น้ำตกใช่ไหมเนี่ย อืม น้ำตกแหละ ดูตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ ทุกคนคิดว่าไบโอมเนี้ย ทุกคนคิดว่าสวยนะ แต่ผมคิดว่ามัน มันก็สวยแหละ แต่ว่ามันอันตรายนะครับ อืม สวยแต่อันตรายนะ เราจะไม่อยู่นะครับ ไบโอมที่มีแต่พวกมอนเกิดบ่อยๆนะ เราจะไม่อยู่นะ ผมจะเจออะไรบางอย่าง ซากปรักหักพัง ให้ดูเฉยๆครับ ไม่ลงไป ลงไปเดี๋ยวตุยอีก โอเค สถานปักหลักเราอยู่ไบโอม Birch Forest ก็ได้วะ อยู่ที่ไหนไม่อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ที่นี่แล้วกัน มาหาถิ่นฐานนะครับ เฮ้ย เจอแล้ว แร่ที่ควรใช้ในตอนต้นเกม โอ้ย เยอะมาก นี่ เรียบร้อย ขุดมาเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือคือหาถิ่นฐานอยู่กันเถอะ ไม่เจอแร่หลายแร่เลยนะ แล้วของก็เต็ม โอ้โห โคตรหงุดหงิดเลย อืม ออกไปซะ ไม่ใช้ อืม มีแร่เต็มเลย เดี๋ยวแป๊บนึงค่อยขุด ค่อยขุดนะตอนนี้ โอเค อยู่แถวๆนี้ก็ได้อะ บ้านอยู่ตรงนี้ก็ได้อะ เป็นบ้านหลังเล็กแล้วกัน โอเค สิ่งที่คุณจะทำตอนแรกคือ จัดแคมป์ครับ ป้าบ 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 โอเค มั่วๆอย่างนี้แหละ แล้วก็จัดของครับ ขอไม้หน่อยเด้อ เราจะสร้างบ้านแบบ แฮนด์เมดนะฮะ โอเค ยี่สิบเอ็ดบล็อก พออยู่ สร้างบ้านแบบธรรมดาธรรมดาเลยแล้วกัน เวลานอนต้องหลับตานอนด้วยนะครับ ขอเวลาทำหน่อยสักแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ ดูไปเรื่อยแล้วกันนะทุกคน ปั๊บ เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้ว บ้านของผมนะ ถามว่าทำไมไม่ขูดตรงนี้ ดูมันคลาสสิกดีครับ เดี๋ยวจะพารีวิวแล้วกันว่าผมสร้างอะไรบ้าง โอเค เริ่มจากตัวบ้านเลยนะครับ ผมสร้างมาจากใบเบิร์ดครับ แล้วก็หลังคาเนี่ยก็รู้สึกว่าผมจะประณีตมากเลย ถึงแม้มันจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอเติมตรงนี้แป๊บหนึ่ง รู้สึกว่ามัน รู้สึกว่ามันควรเติมปึ๊บ นี่นะ ก็จินตนาการในแบบของผมก็คือเหมือนบ้านญี่ปุ่นนะ ถ้าผมจินตนาการออกนะ ก็แบบเหมือนบ้านญี่ปุ่นอยู่นะ เออ แล้วตรงนี้ก็นะลืมวางกระจกอีกแล้ว โอเค เดี๋ยว แต่ว่ารีวิวด้านนอกก่อน อันนี้จะเป็นรั้วบ้านนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่สำหรับไว้เดินเล่นนะครับ แล้วก็ เออ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ไว้สร้างหอดูดาวนะฮะ อืม สร้างเป็นแบบป้อมปราการนะ เอาไว้ดูรอบๆว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็นี่ในบ้านนะครับ ในบ้านจริงๆแล้วผมจะทำเป็นที่เหยียบแหละ แต่ว่าดูมันไม่ค่อยคลาสสิกนะฮะ แบบนี้มันดูคลาสสิกกว่านะ ดูเท่ด้วย โอเค มันก็จะแคบๆหน่อยนะฮะ แล้วแคบเลยนะฮะ เพราะว่ามีทางที่เดินแค่สี่บล็อกนะ ตรงนี้กับตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ดู ดูอะไรเล่นๆนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเอาไว้นั่นของแล้ว นี่ จะนอนก็ขึ้นบนบนเตียงได้เลยนะ แล้วก็ดู ดูอะไรได้ ก็ถือว่าดีนะฮะ นะ เป็นกล่องเก็บของแล้ว นี่ใกล้เต็มแล้ว สปอยไปนิดนึง อี พี หนึ่งนะฮะ เราต้องการ ผมชอบการเก็บของมากนะฮะ เป็นระเบียบ เดี๋ยวผมจะสร้างห้องเก็บของ โดยใช้บล็อกนี้แหละ สร้างห้องเก็บของนะฮะ ทางลงไปห้องเก็บของข้างล่างนะ ซึ่งเราจะทำชั้นใต้ดิน เนื่องจากมันประหยัดพื้นที่ดีนะฮะ ไม่ต้องหาทรัพยากรเยอะ ก็แค่ขุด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 ไปนะ โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้เราก็เต็มที่แล้วนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคลิปนี้ก็คือประจนภัยนะฮะทุกคน ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ทำเต็มที่มากเลยนะ เป็นการเปิดซีรีส์ hardcore อย่างสวยงามเลยใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่ อี พี ศูนย์เนี่ย <laughs> โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อให้ผมไปถึง หนึ่งพัน ซับกันด้วยนะ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ